นะครับเพราะท่านซื้อรถแต่ละคันมาเนี่ยเขาจะมีคู่มือมาให้ ครับไปขับไปขี่ อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยดูแลเรื่องถนนหนทางมันต้องไปไงทางร่วมทางแยกใครต้องไปก่อนใครต้องไปหลังเนี่ยอย่างลุงวงเวียนเนี่ย เมื่อ2-3 วันก็เกิดอุบัติเหตุอีกรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ชนกันอีก
ขบวน
เขาก็บอกแล้วว่าเมื่อถึงวงเวียนปุ๊บให้รถทางซ้ายไปก่อนแล้วรถ วงเวียนต้องไปก่อนเสมอเนี่ย ส่วนมากรถจะไม่ค่อยยอมเลย เนี่ย รถเข้าวงเวียนแล้วเนี่ยก็จะไม่จอด มันก็เกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรเพราะความเห็นแก่ตัว นะครับความเห็นแก่ตัวพูดง่าย ไม่มีความ เสียสละ
ด้านซ้ายด้านขวาครับ
ความรับผิดชอบ
สามารถนำ
ครับ
ดอกไม้นานาชนิดมาสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้เป็นฤกษ์มงคลครับตั้งแต่เช้ามา
ก็วันนี้ก็มาเน้น มากที่สุดก็คือเรื่องของ
นะครับตั้งแต่เช้ามาวันนี้นั้น
อุบัติเหตุ
นะครับ
นะครับ
มีพระเมรุโปรยปลายให้ความร่มเย็นกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง ลูกน้ำยุงลาย
ให้กับพี่น้องประชาชน
หน้านี้หน้าฝน ครับช่วยกันนะครับช่วยกันดูแล บ้านใครก็ที่มีน้ำขังที่มีภาชนะที่ไม่ใช้ แล้วอะไรแล้วก็ช่วยกันคว่ำช่วยกันเท นะช่วยกันดูแลเพราะว่า
ครับ ขออภัยพี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาด้วยนะครับ
ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ย ถ้ามันเกิดแล้วปุ๊บเนี่ย
ต้องขออภัยพี่น้องที่สัญจรผ่านไปมาด้วย
ถ้ามียุง ถ้ามีไข้เลือดออกเกิดปุ๊บเนี่ยมันจะระบาดไปทั่ว
กราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านด้วยความเคารพนะฮะ
แต่หน้านี้หน้าฝนด้วยยุงเยอะมาก
กราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านด้วยความเคารพ
นะจะช่วยกันในเรื่องของลูกน้ำยุงลายแล้วก็ไอ้เรื่องที่
ครับขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับพี่น้องครับงานบุญล้นกุศลมหาศาลกับพิธีบรรจุ
ยังมีการ โทรมาหลอกลวง ทางอินเทอร์เน็ตก็ยังมีมาตลอด
ดวงประทีปนิรันดร์มงคลพิธีอังเต็ง
นะครับก็ขอให้ตามที่ผมเคยแนะนำ
แด่พระมหา โพธิสัตว์กวนอิมพันกรพันเนตรพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาและความสำเร็จครับพี่น้องครับ
ย้ำมาว่าเบอร์นี้ใช่เบอร์ใครไหมครับอะไรไหมครับขอยืนยันเบอร์เนี่ย
ตอนนี้นี่ได้นำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอยืนยันชื่อเนี่ยไม่ได้บัญชีด้วย นะครับไม่ได้บัญชีด้วย
นะครับมาแห่รอบตรงนี้เพื่อให้พี่น้อง
นะ ปล่อยไปเลย
นะครับ
อย่าไปสนใจ
ที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาได้นำดอกไม้
นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอฝากเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุนะครับเนื่องจากว่าเกิด
มาสักการะบูชานะครับได้นำดอกไม้มาสักการะบูชาครับ
ยิบเลย วันเดียว5 ครั้ง